สวัสดีครับ พบกับผม KRIN Film ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการเปลี่ยนรูปถ่ายของเราให้กลายเป็นภาพวาดหรือภาพการ์ตูนแบบสีน้ำนะครับ ซึ่งใช้ เอ ไอ ในการทำคลิกเพียงคลิกเดียวเนี่ย มันก็เปลี่ยนเป็นภาพวาดให้เราแล้ว โดยแอปที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Meitu นั่นเองครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดมาก่อนได้เลยนะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าแอปพลิเคชัน Meitu นะครับ กดกดเข้ามาเลยครับ ต่อจากนั้นเนี่ยให้เรา กด Meitu Highlight นะครับ อยู่ด้านขวาล่าง เดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้ พอเราเข้าไปใน Meitu Highlight แล้วเนี่ย คลิกเลือกอันบนขวาสุดนะครับ เป็นการวาดรูป ด้วยสีน้ำนะครับ ก็กดเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกรูปที่เราต้องการที่จะทำนะครับ อพอเราเลือกได้แล้ว มันก็รอมัน สักพักนะครับ ให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่งอพอประมวลผลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ภาพที่มัน โคตรเจ๋งอะ่ะ เออ มันเป็นภาพวาดเหมือนภาพสีน้ำอะครับ เออ แต่มันใช้ เอ ไอ ทำหมดเลย อ่า แล้วนอกจากนี้เนี่ย เรายังสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้ด้วยนะ อ่า เห็นคุณเห็นแถบด้านล่างไหม เออ แถบด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอา แบบไหน รูปแบบไหนนะครับ ก็กดเลือกได้ตามตามความชอบเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ โอเคครับ <laughs> ก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันง่ายมากเลยนะ เออ แต่ก่อนที่เราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันยาก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลมากขึ้นนะครับ มันทำให้อะไรอะไรเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะอ่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ